และคำถามก็คือแล้วราคาวัวจะกลับมาสูงขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่ ก็คงจะต้องไปดูที่ปัจจัยต้นเหตุกันก่อนนะครับ ซึ่งจากการที่จับตารอบทิศเราได้รวบรวมข้อมูลผ่านการวิเคราะห์จากหลายฝ่าย ก็พบว่าอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ ใช้ภาพกว้างคุณผู้ชมได้ดูกันก่อนนะครับ ถ้าไปดูข้อมูลจากกรมปศุสัตว์เนี่ยเขาจะพบว่ามีการรายงานออกมานะครับ ปัจจุบันประเทศไทยมีวัวมากกว่า 9 ล้าน 4 แสนตัว อันนี้เฉพาะวัวเนื้อนะครับ เกษตรกรที่เลี้ยงวัวมากกว่า1 ล้าน 4 แสนครัวเรือน น่าสนใจตรงนี้นะครับ ทางสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทยเขาชี้ว่าตัวเลขนี้ นี่คือจำนวนวัวที่มากที่สุด ในรอบ 50 ปีของประเทศไทย แล้วก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ราคาวัวตอนนี้ตกต่ำนะครับ นอกจากนี้ยังมีปัญหาอื่นนะครับ อย่างเช่นปัญหาเรื่องของการส่งออกไปต่างประเทศ อย่างเช่นการส่งออกไปที่ประเทศเวียดนาม ตอนนี้ก็ถูกระงับไป เพราะว่ามีวัวจากไทยถูกไปตรวจพบการใช้สารเร่งเนื้อแดงตอนที่ไปถึงเวียดนามนะครับ เมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว ทางกรมปศุสัตว์ก็อยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับทางเวียดนาม แต่ก็ยังไม่สามารถจะยืนยันได้นะครับ ว่าจะกลับมาส่งออกได้เร็วๆนี้จริงหรือไม่นะครับ มาดูตลาดอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดจีน จริงๆ อันนี้เนี่ยไม่ได้รับซื้อวัวจากไทยมาตั้งแต่ปี 2560 แล้วนะครับ โดยจีนเขาให้โควต้าซื้อวัวจากประเทศลาวเนี่ย 500,000 ตัวต่อปีนะครับ ก็ต้องไปติดตามกันต่อนะครับว่าผู้ประกอบการไทยจะสามารถไปขอแบ่งโควต้านี้ โดยส่งวัวไปที่ลาวก่อนที่จะส่งไปจีนได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ต้องรอผลการเจรจาถึง 3 ประเทศเลยทีเดียวนะครับ และมันไม่ใช่แค่เรื่องของการส่งออกคุณผู้ชม การนำเข้าวัวจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาเอง ก็ทำให้วัวในประเทศติดโรคระบาดก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุสำคัญ ต้นเดือนที่แล้วก็เลยมีประกาศมีการชะลอนำเข้าวัวจากประเทศเมียนมาแล้วนะครับ ซึ่งทางเครือข่ายผู้ที่เลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็ผู้ค้าวัวในภาคอีสาน ให้ข้อมูลกับจับตารอบทิศว่าการระงับนำเข้าวัวจากเมียนมา ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี และต้องควบคุมการลักลอบนำเข้าอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้วัวของเมียนมาเข้ามาฉุดราคาวัวในประเทศให้ต่ำลงอีก และยังมีปัญหาเรื่องของการแพร่กระจายของโรคระบาดวัว ก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของต่างประเทศที่จะนำเข้าวัวจากไทยนอกจากนี้ภาครัฐก็ต้องเร่งกวดขันจับกุมการลักลอบนำเข้าเนื้อแช่แข็งจากต่างประเทศด้วย เพราะเข้ามาแล้วก็ขายราคาต่ำกว่าอาจจะมีโรคติดมาด้วยนะครับ ส่วนปัจจัยที่จะทำให้ราคาวัวปรับสูงขึ้นหลังจากนี้ต้องอาศัยเรื่องการส่งออกครับ ล่าสุดประเทศไทยก็ยังคงมีความหวังอยู่นะครับว่าจะสามารถส่งออกวัวมีชีวิตไปยังประเทศซาอุดีอาระเบียผ่านทางเรือ ซึ่งทางการก็อยู่ระหว่างการนำส่งข้อมูลให้กับทางการซาอุดีอาระเบียพิจารณาอยู่นอกจากนี้ตลาดผู้บริโภคเนื้อในประเทศก็ถือว่ามีความสำคัญเหมือนกันนะครับ มีผู้ประกอบการที่เขาสามารถสร้างเครือข่ายเกษตรกรเลี้ยงวัวขุน เพื่อที่จะผลิตเป็นเนื้อคุณภาพจำหน่าย มีร้านอาหารปิ้งย่างร้านชาบูรองรับอยู่นะครับ แล้วก็จริงๆถ้ามองไปในอนาคตเนี่ยกระแสเรื่องการบริโภคเนื้อโคขุนในประเทศก็ยังถือว่ามีอนาคตที่ดีอยู่เหมือนกันครับ